สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว ไป กินไก่ย่างเขาสวนกวางกันนะ ก็ เขาสวนกวางนี่ก็คือจากขอนแก่นก็ประมาณ30กว่าโลนะครับคือ ถ้าเราออกมาจากขอนแก่นนี่ก็จะผ่านเขื่อนอุบลรัตน์น้ำพองนะครับแล้วก็อำเภอโนนสะอาดแล้วก็จะเป็นเขาสวนกวางนะ ไก่ย่างในประเทศนี่ก็ถ้าเป็นที่รู้จักกันก็จะมีอยู่ ที่ก็จะมี ไก่วิเชียรบุรีนะครับเขาสวนกวางนะครับไก่ย่างพังโคนนี่ก็อร่อย นะฮะแล้วก็ ไก่ย่างภูเวียงนะครับเอาเท่าที่ผมรู้จักนะครับประมาณนี้ที่ดังๆนะก็จะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับไก่ย่างเขาสวนกวางว่าเราจะไปร้านไหน นะ ครับเดี๋ยวนี่ก็มาถึงแล้วนะเขาสวนกวางนะครับ เมืองไก่ย่างครับเมืองไก่ย่าง ครับไปกินตั้งแต่เด็กนะครับสมัยเด็กนี่เวลานั่งรถมาที่ขอนแก่นรถบัสนะครับหรือว่าไปกรุงเทพเนี่ย ก็จะมีเขาเดินขึ้นไปขายบนรถด้วยนะครับ นี่ครับดูซ้ายมือครับเรียงรายครับ ไก่ที่เขาใช้นี่เป็นไก่3สายพันธุ์นะครับมันไม่ใช่ไก่บ้านอย่างเดียวนะครับ คือผสมระหว่างไก่เนื้อไก่ พันธุ์แล้วก็ไก่บ้านนะครับเป็นไก่3สายพันธุ์นะครับ ใช้ย่างเฉพาะเขาสวนกวางเลยที่ผมถามเข้ามานะ เนี่ย มีทั้งสองฝั่งนะครับวันนี้ผมเป็นฝั่งขาเข้าไปที่อุดรนะครับก็จะมีตลอดฝั่งด้านตรงข้ามเนี่ยก็จะมีตลอดเหมือนกันตลอดสายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปร้านยายแพงนะครับร้านยายแพงไก่ย่างนะครับ ก็
ส้มตำอร่อย
ส้มตำอร่อย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าร้านยายแพงจะอร่อยที่สุดไม่ใช่นะก็แล้วแต่คนชอบก็อร่อยทุกร้านนะครับแต่ว่าบังเอิญไปกินที่ร้านยายแพงแล้วติดใจส้มตำเขา นะครับส้มตำเขาอร่อยดี ไก่ก็อร่อยนะครับก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้จะพาเจอาไปกินซะหน่อย นะครับ ร้านยายแพงจะอยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะ ตรงใกล้ถึงไอ้ตัวไฟแดงนะครับเดี๋ยวดูจะมีที่จอดหรือเปล่า อาจจะต้องจอดแถวนี้แล้วก็เดินไปไหมเดี๋ยวน่าจะมีนะเดี๋ยวเข้าไปกัน นะครับ เนี่ยอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับร้านยายแพง นี่ครับสีเหลืองๆเนี่ย มีที่จอดครับเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปจอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกัน อันนี้ครับร้านยายแพงนะเดี๋ยวเรากินกันร้านนี้ มีคนต่อคิวเยอะเลยนะครับ นี่ครับย่างแผนกย่างนี่ย่างอย่างเดียวครับขายแทบไม่ทันนะ ขายดีนะ โอ้โหมาเป็นเนี่ยฮะเตรียมกันเป็นกะละมังเลยครับไก่ ก็มีคนเข้าตลอดนะครับมีคนเข้ามาซื้อตลอดนะครับร้านนี้ มาอย่างแรกครับเครื่องในย่างเปล่าแล้วครับหม่ำครับเด็กครับ นี่ <laughs> จัดไปครับกินไก่นี่ต้องใช้มือนะอร่อย ครับก็จะเป็นเครื่องในไก่นะฮะย่างมีพันไส้ด้วยนะ เดี๋ยวลองเครื่องในกันนะนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนครับเนี่ย อย่างนี้เลยครับเนี่ย คำใหญ่ๆครับเนี่ย มาครบแล้วครับเนี่ยมีวันนี้ไม่มีสั่งมาแล้วก็มีปิ้งเครื่องในนะครับ อันนี้ตำปลาร้าครับตำลาวครับที่อีสานเรียกตำลาว นัวครับนัวแซ่บหลาย นี่ไฮไลท์ของเรานะครับไก่ย่างมานะครับเนี่ย แบบนี้เลย ร้อนๆครับ ควันฉุยเลยเนี่ย เนี่ยตุ้ยตุ้ยอย่างนี้เลยครับเนี่ยตุ้ยอย่างนี้เลย ส้มตำต้องมือครับเนี่ยโอ้โห อิ่มแล้วครับตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับว่างๆก็แวะมาทานนะฮะไก่ย่างร้านยายแพงนะครับอร่อยจริงๆ ครับ สวัสดีครับ